มุกที่ตะกรุดอะไรอ่ะ
โถพี่เซฟตอบติดอยู่ ดูในคอมสิ
โอ้ไม่ทันแล้ว พี่อ่านด้วยนะพี่อ่านครับนี่ตะกรุดอะไรเอ่ย
ตะกรุดดอกนี้ครับตะกรุดมนตรามหาหวานครับนี่ตะกรุดในปลอกนี่ดอกตะกรุดเขานะ เป็นตะกรุดนี้แบบเนื้อเงินแท้เป็นวัตถุมงคลตัวแทนความรักของอาจารย์โอมและอาจารย์ควีนทาโร่มีทั้งแบบเงินแท้และมีแบบนี้นี่แบบเนื้อทองคำแท้เนี่ยทองคำแท้ แท้ทั้งปลอกทั้งห่วงและนี่ทองคำแท้นะครับจัดสร้างเฉพาะบุคคลนะครับ
แล้วมันดียังไงครับพี่เหลือนิดเดียวเองจะหมดแล้ว
เป็นวัตถุมงคลสำหรับนักพูดนักขายนักร้องนักแสดงพูดแล้วมีเสน่ห์พูดแล้วได้เงินพูดแล้วใครก็เชื่อใครก็ฟัง
แบบนี้ก็แบบนี้สร้างยากไหมพี่
ใครก็รัก เท่าที่จะเล่าพี่ฟังนะตะกรุดเนี่ยต้องดองแผ่นตะกรุดนะแล้วก็ปลุกเสกในน้ำอ้อย น้ำตาลน้ำผึ้งอย่างละ7 วัน 7 คืนเลยนะปลุกเสกยุ่งยากมากพี่เชื่อว่าไม่มีที่ไหนแล้วที่ปลุกเสกได้เข้มขลังได้สมบูรณ์เท่าอาจารย์โอมมหามนตราอีกแล้ว
ถึงว่าหลักคนบูชาเยอะเลยแต่ผมต้องบูชาสักดอกแล้ว
ครับนิยมมาก อ้าวรีบไปเลย
โอเค